นี่ถ้าจะเข้าปากกับของเงิน
อืมอืม เอ้า เป็นมาเป็นนอน
คันมานี่ไว้ใบไว้ ไอ้แกนแกนมาหาปูนี่ไว้ คันมาคันมาหาปูนี่คันมานี่ เอากี่ดินมาได้แล้วแล้ว คันหาปูแล้ว นั่นละมา
ไหน ไหนตีมือไหน ตีมือคนไหน
<laughs>
ยายฟาดเปี้ยเออ
กำลังสิหูเนาะสิว่าอิหยังเนาะติดมือกูสิว่าจริง
พอแล้ว บางเทื่อมันบ่ติดมันก็นี่มันก็สิมาอมปากมันก่อน
อ่า
อมปากแล้วมันก็เสียมือหานิ้วมันน่ะจุ่มในขี้ดินแล้วก็มากิน
อ่า เออ
มันบ่แซ่บกินแล้วไปแล้วมันบ่แซ่บ
มันเป็นจังซั่น
มันแง่แซ่บ
มันใครแล้วมันได้กินข้าวอิ่มแล้ว สิบ่เท่าใส่ปากมันไหนน่ะ เล่นดีๆ ถ้ามันคาดมันยางบอกว่ายังแต่สิไปไงล่ะแกน
ข้าวบ่ทันเลย
เออถ้าว่าท่านดอกนี่คน ถ้าคนแข็งแรงเนี่ยก็สิไปเรื่อยๆแล้วนี่ มัดยางเนี่ย <coughs> คาดเนี่ยก็ไปทันทีเลยฮะ
มันม่วนเฮ็ดเป็นเฮ็ดให้หยังครับ เอาถมให้ของมันเย็นอยู่ เย็นบ่ หืม มันเย็นบ่
เรามาใส่เหนือเกี่ยวของ <coughs> เอา เอา กินมือที่ปัดออกปัดว่าเป็นน่ะเนาะ ที่ว่าติดมือแล้วที่
อืม
ได้ทกมือจึกจึกจึกอยู่หั่น ปัดออกลูกปัดออก
จุ่มหายไปไสเบิดมันสิว่า
อืมแน่ เจน ตบมือออกตบมือออก
อย่างเนี้ยมากมันมาถือน้องอยู่ตัวนั้น อย่ามาเห็นไปถือน้องบ้าบ่
ตบมือ
บอกไม่จมเขาเด้อ ให้รถลูกไว้มื้อเช้าสิ
ตบมือตบมือออกตบมือออก
อย่าได้อย่าได้แขน
<laughs>
พูดฟาดนี่มาใส่เจ้าของยังดำบ่ล่ะ
เออ ตบมือออก
พี่ได้ที่ตูดก็เนาะวะ
เออ
มันบ่ติดเดี๋ยวมันติดมันเลยสิปล่อย